สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาร้องเพลง Happy Birthday ให้ป้าบูฟังค่ะ Happy Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดค่ะ
เออ ให้นินตบมือก็ได้นะ ให้นินตบมือก็ได้ นะ <laughs> อ้าว วันเกิดใครคะ
ป้าบู
นะป้าบู
ขอให้ป้าบูมีสุขภาพแข็งแรง
นะ
สูงมากเลย
อ๋อพี่อยากอวยพรแล้วธนินอวยพรไหมครับขอให้ป้าบูยังไงดี
ขอให้ป้าบูขับรถ
ปลอดภัย
เก่งปลอดภัย
ขับขับรถไงขับรถเก่ง ก็ได้นะก็ได้ก็ได้ ขอให้ป้าบูอะไรอีกครับ
ให้เออความอะไร ให้ป้าบูมีความสุข
มา ให้ป้าบูเตรียมอะไรให้ธนินดีไหม
ใช่
เตรียมอะไรครับ
เมื่อกี้พี่เบียร์บอกมีว่า ให้ป้าบูเตรียมไก่ ไก่ เค เอฟ ซี
โอ้ครับสิ
ส่วนนินอยากให้ป้าบูเอาของเล่นมาให้
ส่วนนี้ล่ะ ไอ้ก็เล่น โอ้
อยากได้ไก่ เค เอฟ ซี
ดีจังเลยเดี๋ยว
หนูกินได้กินหนูกินได้ทั้งวันเลย
เด็กๆจะไปเล่นด้วย ได้ข่าวว่าธนิน ขึ้นรถขาไถเก่งแล้วใช่ไหมครับ
หนาวหนูเล่นสเก็ตบอร์ดเก่งมาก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 
จะ อ่ะเดี๋ยวค่อยไปหาป้าบูกับย่าเครือกันเนาะ
แต่ไปหาไม่ได้หนูเปิดเทอมแล้ว
ไปได้อยู่วันเสาร์อาทิตย์อะเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวพ่อพาไป โอเคธนินลุกขึ้นมามาบ๊ายบายป้าบูหน่อยเร็ว
บ๊ายบาย
<laughs> อ่ะ
บ๊ายบาย